สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
มาเก็บเห็ดกันเนาะมากับลุงโทมัสมาลุ้นกันทุกคนว่าจะได้เห็ด โอ้ยทุกคน ดูสไตล์เพนเน่าทิ้งเสียดายแท้ดอกบักใหญ่เลยนู่น มาซ่า <laughs> เสียใจ นี่ทุกคนแล้วก็เจอสไตล์พินแล้วนี่ เมื่อกี้เจออันโอ้ย ที่มันเน่านี่ทุกคนนี่ สไตล์พิน นี่ ทุกคนวายหมดนี่ เน่าบ่โอเคอยู่ ทุกคน นี่ทุกคนสองดอก นี่อีกดอกหนึ่งนี่ทุกคนดอกหนึ่งนี่ทุกคนสไตล์พินนั่นโอ้เกียบเสีย เดี๋ยวดูก่อน แกงวันนี้ได้อยู่เนี่ยโอเค สไตล์พิน <laughs> ทุกคนเก็บเสียเลย แต่ว่าแกงได้อยู่วันเนี่ยตัวไอ้นั่นกินทากโอเค ได้สองดอกนี่ทุกคนสไตล์พินอีกดอกหนึ่งนี่กำลังขึ้นทุกคนนู่นนู่นนู่นลุงโทมัสเอามานู่นเออนู่นนี่ทุกคนงามบ่
Musst du machen wieder zu.
สไตล์พิน โอ้ มันอยู่ในโพรงขี้ดินดำปื้อๆ เลย ไปล้างเอา นี่ทุกคน สไตล์พินนี่ นี่ ดอกบักใหญ่เลยนี่ นู่น ป๊าด เก็บมาบ่ทันนี่ ทุกคน อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งทุกคน นี่ นู่น สไตล์พินนะนี่ สไตล์พินสีดำ แซ่บ ป๊าด ขาเหนียว โอ้ ตัดออกหลายเสีย ขายังดีๆ อยู่เลยทุกคน นู่น อันนี้เด้ ไหนดู ว้าย นี่ดอกน้อยมันเน่าแล้ว เน่า Kannst du eine Foto machen? <laughs> นี่ทุกคน สไตล์พินอีกดอกหนึ่งนี่ งามๆ โอ้ย งามคักดอกนี่ ละอ่อนอยู่ทุกคนเอ้ย ยังดอกน้อยๆ อยู่นี่ กำลังแกงเลยทุกคน นี่ทุกคน สไตล์พินอีกดอกหนึ่ง โอ้ย อยู่ในป่าหมุนเอานี่ นู่นทุกคน นู่น โอ้ ดอกบักใหญ่เลยนู่น โอ้ย ทุกคนเลยนู่น สไตล์พินทุกคน นี่ นู่น นู่น คัก ดอกบักเอฟเลย เดี๋ยวเด้อทุกคนเอ้ย ป่า <laughs> มันเป็นเขานะ นี่ คน ของเราก็สองดอกนี่ สองดอกทุกคน ทุกคน นี่เรามาปาด กี่ได้มานี่สองดอก ปาดขา <laughs> ขามัน นี่ ยังโออยู่ ดอกนี่ทุกคนเลยนี่ ยังขาวๆอยู่เลยนี่ โอ้แน่นอะ โอ้ยเน่าดอกว่า โอ้ลูกกู นี่ทุกคน สไตล์พินได้หลายดอกอยู่นู่น เกือบเต็มตะกร้าเลย มีแต่สไตล์พินนู่น นู่น <sighs> นี่ทุกคน ไปต่อปะ <laughs> ไปสามอันหนึ่ง
Und so kleine.
สองสามนี่ สองสามดอกทุกคนงามๆนี่ทุกคนสไตล์พินดอกน้อยๆ <laughs> มันอยากขึ้น นี่ นี่ดอกหนึ่งน้อยๆเอาไปโลดมันบ่ขึ้นแล้วอ๋อนี่ดอกเห็ดผึ้งขาเหลืองมันเกิดน้ำกัน นี่เดี๋ยวเข้ามาลาวิดีโอ ทุกคนนี่เห็ดผึ้งหวาน อีกสองดอกทุกคน นี่
Und dann wieder zumachen. Noch.
ดอกหนึ่งโอ้ดอกน้อยๆก็มีนี่ว้ายนี่ทุกคน นี่สองดอก
Noch wieder zumachen.
นี่สองดอกทุกคน
Loch zu machen. Ist schon Video.
สวัสดีจ้าทุกคน นี่สไตล์พินอีกดอกนึงนี่ มาใกล้ๆ เลยลุงโทมัส ก็นี่ทุกคน นี่ นี่ แงบ โอเค ยังกินได้อยู่ ให้ดูขาก่อน โอ้ แข็ง นู่น อย่างงามเลยทุกคนเลย แน่นตุบๆ ใหญ่ๆ ทุกคน โอเค โอ้ย มีแต่สไตล์พี่ เช้าเอาไปไม่เอา ทุกคน อย่าเสียงดัง เดี๋ยวเขาจะมาเอาเห็ด นู่น ทุกคน มาเร็ว นี่ มา หลายคัก สไตล์พินทุกคนเลย หลายหลาย จะได้เต็มกระตาแล้ว มาทุกคน มา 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 นี่ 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 ดอกน้อยๆ นี่ ตะปุตะปิ โอ้ ได้ตัดแล้วก็ต้องเอา มานี่ทุกคนเร็วๆ นี่ดอกนึง
Vielleicht schon kaputt, oder?
สงสัย โอ้ย แต่ว่ามันเน่าทิ้งหลายหลายทุกคน บ่มีคนมาเห็นมัน โอ้ย เน่าแล้วนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวหนู เดี๋ยวดูก่อน โอ้ เน่าแล้ว แต่ว่าขามันเอาได้อยู่ทุกคนนี่ เอาขามัน นี่
Schau mal, sind das Maroni? Ich hab nicht gesehen, Zeit war.
ไหน
Andere.
ไหน นี่ นี่
Na, mein ja, mein ja. Ist da.
สไตล์พิน นี่ นี่ทุกคน
Die Sonne hat mich geblendet.
โอ้ย เอากระตา <laughs> กระตามาดูถูกเห็ดแท้ทุกคน เอ้ย เต็มกระตาแล้ว สไตล์พินทั้งนั้น ถุงมือก็บ่ได้เอามา นึกว่าบ่ได้เห็ดเว้ย นู่น ทุกคนนู่น งาม นี่ทุกคนอีกดอกหนึ่งนี่ นี่ อันนี้บ่แม่นสไตล์พิน เห็ดผึ้งดำ นู่นอีกดอกหนึ่งนู่น นี่ เห็ดผึ้งอันนี้ก็แซ่บคือกันทุกคน เห็ดผึ้งดำทุกคน นี่อีกดอกหนึ่งทุกคน โอ้ ยังแข็งอยู่ Kannst du hier Kamera machen? นี่ทุกคน เห็ดผึ้งดำ นี่ ว้าย
Komm mit mir mit, komm, ich zeig dir Große. Ja. Ja.
Oh. Langsam, das ist überall gibt es hier.
Ja, da ist großer. Komm her.
Da oben lauter Steinpin, aber so viel kaputt da oben.
Ja, hier.
โอ้ Wahnsinn! <laughs> ติงริงติงติง โอ้ยทุกคน กราบเห็ดก่อนวะนี่ กราบเห็ดได้กินเห็ดหลายแท้ ทุกคนเลยอ่ะ โอ้ นู่น ดอกบักใหญ่เลยทุกคนเลย ตายตาย สไตล์พิน สั่นหมดเลยทุกคนเลย บ่เคยเก็บเห็ดได้ขนาดนี้จักที นั่นทุกคน ใหญ่บ่ โอ้ย โอ้ยดอกเดียวล้นกระต้าเลย
Da war zuerst die wieder da vom Caritas. Dann
คลิปนี้สาวชัยภูมิขอฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อทุกคน
หลายคัก
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ